จ้าพี่น้องตอนนี้นะคะ ก็กำลังจะไปหาประมันดดเนาะ จักรยานตีปั่นบ่ได้ค่ะเพิ่นเพิ่นเบรกบ่ได้เนาะเพราะว่าอยู่นี่นะคะพื้นที่เพิ่นจะ เพิ่นจะบ่ราบเนาะค่ะเพิ่นจะค่อนข้างจะแบบเป็นอันนี้เนาะ นะคะก็เลยบ่กล้าปั่นใจไปจ้ะเพราะว่าตีย้านแบบว่ายามรถยามรถมาหรือว่าเด็กน้อยย่างข้ามถนนจังซี่ค่ะย้านเบรกบ่อยู่เนาะ นะคะตีก็เลยบ่บ่ปั่นมาจ้ะเดี๋ยวพ่อใหญ่จะให้หมู่พ่อใหญ่มาเบิ่งให้เนาะทำนั้นก็ต้องรอพ่อใหญ่มาแต่เฮ็ดงานจ้ะ บ่กล้าปั่น กลัวค่ะกลัวแบบ ถลายลงเลยจังซี่นะ เพราะว่าตีลองเบรกแล้วกับ บ่ได้จ้ะ บ่เสี่ยงดีกว่าตีว่าไปค่ะเดี๋ยวพาพี่น้องไปรับมนุษย์น้อยนำกันค่ะ เนาะ ป่าผักบุ้งฝรั่ง บ่ใหญ่ค่ะเนาะ อวบคักดูค่ะ เฮ้ยเป็นตาหักดังเปาะๆดีค่ะไปค่ะบ้านนาบูตีกะหลายหลาย ทำงานกะสิ ตากฝนไปรับลูกจ้ะ แต่เริ่มจะบ่ตกแล้วมั้งแต่ว่า อมนุษย์โอกุดบ่น่ะ เดี๋ยวเบิ่งค่ะแม่นโอกุดบ่เนาะ โอกุดอีหลีจ้ะ คิดว่า เห็นหมวกสีส้ม เออปั่นจักรยานแล้วก็ย่างแล้วก็สิเมื่อยค่ะที่นี่ แม่นโอกุดบ่ คือปั่นเร็วแท้ แม่นอีหลีตั่วล่ะ แม่นบ่ล่ะพี่น้อง บ่แม่นแม่น แม่น ฮัลโหล เฮ้ย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
Ikke.
Du må vente mamma, ok? Mamma henter man dud, mamma kan ikke sikke.
Ja.
Kan mamma vente, ok?
Eh, ja. Um, jeg bare spille litt, da.
Mm.
For jeg har ikke noe annet å gjøre.
Ok, ha det.
Ha det.
จ้ะ จ้าพี่น้องตีมาพอเห็ดตีเขาว่าเห็ดอันนี้กินได้นะตีเคยเก็บนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวตีขอดูก่อนเนาะ ข้างในนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไหมพี่น้อง ก็ดีใจแท้เดี๋ยวนะ แม่นอีหลีจ้ะนี่เห็ดอันนี้ ที่กี้เก็บตอนนั้นเนาะ นี่ค่ะ มันชื่อว่าฮัทอันอิหยังเกาะ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่จ้ะมันจะมาออกช่วงนี้แหละนี่ค่ะ เก็บจ้า นี่
Hei, mamma.
ยา
Au, jeg.
โอ้ พี่น้องมาเจอเห็ดจ้ะนี่ ลิงฟากแกฮัด อันนี้นะคะมันจะออกเป็นโมโมเนาะ นี่จ้ะ นี่เนาะ เดี๋ยวตีจะเอาอันมาใส่จ้ะนี่ดอกน้อยๆเพิ่น พี่น้อง เขาเจ้ามาตัดหญ้าจ้ะ
Mamma, filma.
ฮะ ยาลูก
Filma.
Okay.
อ๋อ อ๋อ
Hello.
ฮัลโหล อืมเพิ่นบอกว่าถ่ายฉันแม่มามาถ่ายฉันว่าซั่นนะมันหลายเด้อค่ะแต่ว่าเขาเจ้ามาตัดหญ้าพี่น้อง
Mamma,
อะไรลูก
nå.
โอเค ดูค่ะ เจ้าตัดหญ้ามันก็เลย อันนี้โดนตัดเนาะ แต่เสียดายค่ะเหยียบกระพอง อืม นี่ค่ะ อันนี้กำลังสิขึ้นค่ะ โอ้แตกหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ดูจ้ะดูจ้ะ หอมด้วยจ้ะ อันนี้เพิ่นจะงมๆแล้วจังซี่ เนาะ หลายพี่น้อง จะได้แท้ นี่จ้ะแม่นหมดนี่ค่ะ นู่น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  เห็นบ่ แตกหมดเลย เนาะ นี่ค่ะ ก็จะเอาอันนี้เอาได้ค่ะเห็นบ่ นี่ อืม หลายไป เนาะ
Mamma, så mange månesteiner.
นี่ค่ะ อย่าลูกมันสิเกิดเป็นมันสิเกิดเป็นวงกลม
Mamma,
จ้ะ
er det lov å bli sånn?
อย่า มันสิเกิดเป็นวงกลมเลยค่ะ
Mamma kan plukke opp dem.
อย่าลูก
Ok. Er de gode for å bli?
อย่าเดี๋ยวกูสปีด นะ
Jeg kan, jeg kan koke dem.
อือฮึมาคุกเก็บเฟิร์สเนี่ย มันสิเกิดเป็นวงกลมเกิดปะ
Men så må jeg lese dem, og så det, det er noe melk inni.
อืมนี่จ้ะเดี๋ยวติดสุดท้ายให้เบิ่งเนาะนี่ค่ะมันสิเป็นขึ้นเป็นเวิ้งนะคะนี่เวิ้งนี่เห็นบ่คะ นี่ดอกนึง
Og så den på bordet.
นี่ค่ะมันจะขึ้นเป็นเวิ้งสิค่ะ นี่ วงหนึ่งวงหนึ่งเห็นบ่คะ นี่เนาะ นี่ค่ะ
Jeg skal plukke opp dem der.
มันดูสิมันมันเอาได้ไหมนี่มันเอาไม่ได้นะลูกมัน ไม่ต้องเอาแล้ว ไม่ต้องเอาแล้ว ไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บ มันสิว่าลิง ลิงอันนี้ นี่นะคะเห็นบ่ นี่ เห็นบ่มันสิขึ้นเป็นน้อยๆเลยจ้ะ แต่เสียดายเนาะ จำไว้ค่ะปีหน้าเราก็สิมาตรงนี้อีกเดือนไหนเดือนเดือนหกเนาะจ้ะ นี่ค่ะมันสิขึ้นเป็นวงกลมแบบนี้เลยเห็นไหม เนาะ ปฏิจนางมาอีกก็มีอีกเนาะ แตกหมดจ้ะพี่น้องนี่ค่ะ นี่มันจะขึ้นเป็นวงกลมเลยค่ะ ปฏิจะ ไปหาอีก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Mamma,
เนาะ
I feel that I'm lost in London, okay?
โอเค
Ha det. สวัสดีครับมึงกับลูกแต่ละ อืม Bye bye. Filmen stopp.
อืม
Og så filmen stopp. Jeg må si bye bye.
บ๊ายบาย
Jeg filmer må si. Bye. Si veldig bye bye. Stopp.
อืมจบ
Og så filmen stopp.
อือฮึ
Jeg må si bye bye.
บ๊ายบาย
Jeg filmer må si.
จ้าพี่น้องเตี้ยค่ะตีมาพอเห็ดอันเนี้ยตีว่ามันชื่อว่าลิงฟักแกฮัดเนาะเดี๋ยวตีต้องเอาไปเบิ่งหนังสืออีกรอบหนึ่งค่ะเพราะตีเคยเก็บช่วงเดือนนี้แหละตีว่ามันน่าจะแม่นเพราะว่ามันมันอ่ามันอันแม่จ้ะจะว่าไงดอกมันหนาๆนะคะแล้วตีจะตัดเอาพวกเศษอันนี้เอาไว้นี้นะพวกเศษดินนะคะมันจะตันๆนะคะตีว่าแม่นจ้ะเสียดายเนาะเพิ่นกำลังขึ้นนะคะจะมาตัดหญ้าจ้ะทั้งตัดทั้งเหยียบมันแล้วตีก็จะดอกน้อยๆหนึ่งจ้ะ
Mamma,
แม่นอยู่ ค่ะ
kan jeg hjelpe deg?
ตีว่าแม่นร้อยเปอร์เซ็นต์ชัวร์
Mamma, kan jeg ta felle?
เพราะว่ามันจะออกเป็นกลมๆออกเป็นเป็นวงกลมนะคะลิงฟาเกฮัต
Hei, mamma.
ยาลูกต้มน้ำถ้าต้มน้ำแล้วมันจะเป็นสีเหลืองค่ะดอกก็จะออกเป็นสีเหลืองเหลืองอันบ่ได้เหลืองคัก
Mamma, hei. Mamma, hei.
จ้าลูก ดอกจะเป็นเหลืองสีเหลืองเนาะกลิ่นมันจะเป็นเหมือนเขาเหมือนข้าวแป้งนะคะ
Hei, mamma. Det smeller godt.
ทำไมเราก็เดี๋ยว
Hei.
พอดีเลยตีจะได้เอาไปต้มยำเพิ่นแล้วเพิ่น
Og hei.
ต้มก่อนนะจ๊ะ
Og sjæl. Hei.
โอ้ยเก่งมากเลย
Og så hei.
หลายหลายโดนเหยียบพี่น้อง
Hei en.
อย่าเสียดายอยู่แต่จะพาลูก กลับ
Og hei en.
ตีส่งไปให้พ่อใหญ่เบิ่งเพื่อความชัวร์อีกรอบหนึ่งตีว่าแม่นล่ะค่ะเพราะมันเกิดเป็นวงกลมแล้วก็มันสิมีช่วงเดือนนี้เนาะจ้ะเดือนนี้เนาะหลังจากพวกเห็ดอ่าเมื่อเร็วออกเนาะเมื่อสิมีเห็ดอันนี้ต่อจ้ะแล้วก็มันสิมีอันกลิ่นมันจะเป็นเหมือนเหมือนแป้งเหมือนแป้งนะคะแล้วก็ลักษณะมันจะเป็นอันอันนี้มันจะงุบเข่าจังซี่ค่ะ
You think
อันนี้มันจะงุบเข่าเนาะ
these are the one?
เดี๋ยวตีไปโอเคค่ะเดี๋ยวกลับไปเบิ่ง หนังสืออยู่บ้านจ้ะ
Mamma, kan jeg ete?
ไม่ต้องแอร์จ้ะเรากลับไปกลับบ้านลูกไปโอเคค่ะเดี๋ยวพอกันอยู่บ้านนะจ้ามนุษย์หิวข้าวจ้ะเดี๋ยวไปกินก่อนที่จริงตีกับเฮ็ดกับข้าวไว้รอบไปแล้วค่ะบ่มีเฮ็ดอีกเนาะก็ไปดิไงถ้ามัน